สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็หลักๆที่รับซื้อก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ตามรายการต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นราคาเก่านะครับ ก็เหรียญหลักๆที่รับซื้อก็ตามคลิปที่ผมมารีวิว หรือว่ามาประกาศรับซื้อนะครับ ก็มีไม่เยอะครับ ก็จดจำกันได้ไม่ยากก็ลองดูคลิปที่ผมทำรับซื้อไว้นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 095412444 3 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ ย้ำว่าติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ เพื่อนไม่เต็มนะครับ มีสมาชิกใหม่ๆ ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ไม่ได้ส่งมาแล้วตอบกลับเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ จะทยอยตอบกลับช่วงเวลาว่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวนะครับ มีได้เหรียญมานะครับ อันนี้ก็คือ ให้เพื่อนนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดหาให้นะครับ ก็ได้พวกเหรียญพวกนี้มานะครับ เป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็คือปี 40 นะครับ ก็ ติดอันดับเหรียญปีพศผลิตน้อย เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้คือผมเห็นว่า มีคนสั่งให้หา ผมก็เลยสั่งมาเก็บไว้เผื่อใครมีความต้องการนะครับ ก็ผมก็แบ่งปันให้ได้นะครับนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เหรียญหลักนะครับ ก็คือสั่งมาเก็บไว้นะครับ ได้มาอันนี้ถุงหนึ่ง100 เหรียญนะครับ เหรียญ 10 บาทปี 40 หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ ตัวนี้ปี 40 อันนี้ก็อีก 40 เหรียญนะครับ ได้มา 140 เหรียญนะครับ แล้วก็มีอันนี้อีก เดี๋ยวมีแกะกล่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ กับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็บันทึกคลิปนะครับ ตรงกับวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ 2565 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญย่อยๆอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเหรียญย่อยๆนะครับ มี 411 เหรียญนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่า เพื่อนฝากมาให้นะครับ เดี๋ยวผมก็โอนเงินให้เขานะครับ ปี 43 อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเนื้อเกินมีเรือนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญพวกนี้ก็ผมก็รับซื้อนะครับ ช่วยซื้อได้นะครับ เพราะว่า เหรียญเนื้อเกินมีเรือไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญยังไงอ่ะ เป็นเหรียญมันพบเจอเยอะครับ เดี๋ยวผมแยกประเภทก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะพูดถึงเหรียญเนื้อเกินมีเรือแล้วกันนะครับ 43 สักแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ กับเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องเหรียญเนื้อเกินมีเรือเลยดีกว่านะครับมีหลายๆท่านส่งรูปมาให้ดูนะครับแล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่า เนื้อเกินมีเรือรับซื้อไหมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับ เดี๋ยวแยกประเภทเหรียญให้ดูก่อนไม่เยอะนะครับที่ได้ไม่เยอะนะครับ ที่ได้มาวันนี้ มีเป็นถุง อันนี้ปี40หมดเลยนะครับ100กว่าเหรียญแล้วก็ ปี34ไอ้ปี43ปี43นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับไม่ใช่เหรียญหลักนะครับปี43ปี44นะครับ ตัวนี้เก็บได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ปี53นะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับเหรียญละ20บาท ปี34ปี34ก็รับซื้ออยู่เหรียญละ20เหมือนกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ปี41นะครับรับซื้อ80ถึง100บาทนะครับอันนี้ปี41แล้วก็มาพูดถึงเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือพบเจอบ่อยขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่ 50-60 บาทนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็นปีแล้วแหละนะครับที่ผมเคยขายไปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูลักษณะก่อนลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ มีหลายรูปแบบเลยนะครับมีทั้งแบบเป็นก้อน แล้วก็เป็นยาวๆแบบนี้ก็มีนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือนี่ก็เป็นแบบยาวๆนะครับ ปี51นะครับเนื้อเกินจะพบเจอบ่อยในปี49แล้วก็ปี51แล้วก็ปี37 37ส่วนใหญ่จะเป็นเกินด้านหน้านะครับแล้วก็มีเกินด้านหลังบ้างนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับก็พบเจอบ่อยขึ้นนะครับราคาในกลุ่มซื้อขายก็ปรับลดลงนะครับ อันนี้ผมรับซื้อเหรียญละไม่เกิน20บาทนะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือคือผมรับซื้อไม่เกินเหรียญละ20บาทนะครับ รับซื้อยังไงนะครับไม่ใช่ว่ามี 10-20 เหรียญแล้วส่งมาขายผมเลยนะครับผมรับซื้อในกรณีที่มีเหรียญหลักๆส่งมาให้ผมนะครับเหรียญหลักๆคือเหรียญอะไรเหรียญหลักๆก็คือเหรียญ มูลค่า ไม่ต่ำกว่า400บาทไม่ต่ำกว่า500บาทอันนั้นคือผมคิดเป็นเหรียญหลักๆของช่องผมนะครับเช่นถ้ามี41สัก5เหรียญขึ้นไปแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมช่วยซื้อเหรียญเนื้อเกินมีเรือให้นะครับนี่นะครับถ้ามี41สัก5เหรียญหรือว่ามีเหรียญ ขออภัยนะครับไฟดับไป1ดวง โอเคมีเหรียญ5ปี46ให้ผมมาด้วยนะครับแล้วก็มีเหรียญหรือว่ามีเหรียญ29ช่อฟ้ายาวอะไรแบบเนี้ยนะครับมีติดมาให้ผมนะครับคือผม รับซื้อเหรียญหลักก่อนนะครับพอเพื่อนๆมีเหรียญหลักนะครับผมก็จะช่วยซื้อเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับอันนี้เข้าใจนะครับคือถ้ามีแต่เหรียญเนื้อเกินแบบเนี้ยจะส่งมาขายผม5เหรียญ10เหรียญคือผมไม่รับนะครับให้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้คือขายได้นั่นแหละครับคือเก็บไว้ก่อนแล้วก็รอให้มีเหรียญหลักๆแล้วส่งมาพร้อมกันนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันก็ราคามันก็ไม่สูงนะครับผมซื้อ20ผมก็ขาย30นะครับก็คือผมอยากได้เหรียญตัวหลักๆด้วยมากกว่านะครับใจจริงๆอ่ะคืออยากได้เหรียญหลักๆทั้งหมดนะครับแต่คือบางท่านมีเหรียญตัวนี้ ซึ่งไม่รู้จะไปขายที่ไหนโอเคผมช่วยซื้อได้ในราคาที่ผมกำหนดนะครับ ผมรับซื้อได้ไม่เกิน20 บาทนะครับเพราะว่าผมยังสามารถซื้อได้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของผมเหรียญละไม่เกิน20 บาทนะครับถ้าเหรียญไหนที่ผมซื้อในพื้นที่ได้ราคาไหนผมก็รับซื้ออยู่ราคานั้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันต่อเลยนะครับพูดมาสักพักหนึ่งแล้ว มีเหรียญมานะครับอันนี้คือผมสั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับอันนี้คือไม่ใช่ FC ส่งมาขายนะครับไม่ใช่เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ คือผม เห็นเขาโพสต์ใน Facebook ผมเป็นเพื่อนกับเขานะครับก็เป็นผมก็จะเป็นเพื่อนกับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งใครมาโพสต์อะไรผมก็ราคาไม่สูงผมก็จะทักไปซื้อนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ผมพอจะซื้อมาขายได้นะครับก็มีกำไรนิดหน่อยแล้วก็มีสมาชิก FC ทักมาอยากให้ผมหาให้ด้วยนะครับก็เป็นยังไงอะผมก็ เจอก็ต้องซื้อมานะครับเพราะว่า FC ต้องการนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับอันนี้แม่ค้าอยู่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นี่เหรียญเยอะจริงๆเลยนะครับผม <laughs> อันนี้เชียงใหม่อีกแล้วนะครับผมซื้อเหรียญจากเชียงใหม่เยอะมากนะครับ มีทั้งพ่อค้านะครับพ่อค้าเหรียญนิกเกิล แม่ค้าเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับ เชียงใหม่จะเป็นอะไรที่แบบ เหรียญเยอะนะครับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แกะออกมาแล้ว อันนี้สั่งซื้อมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไร ก็ผม ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมเป็นพ่อค้านะครับผมต้องหาของอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าบางช่วงบางเวลาที่แบบยังไงอะ ไม่มีเหรียญจากเพื่อนๆหรือว่า FC ส่งมาขายผมก็ต้องหาเหรียญนะครับ หาเหรียญมาขายอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะไม่ซื้อนะครับเพราะว่า ยังไงผมก็ต้องหาเหรียญอยู่แล้วนะครับ ถ้าราคาที่ผมรับซื้อ ราคาที่ ผมซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็น ตัวผลิตน้อยเช่นเดียวกันนะครับเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับ80 พรรษานะครับนี่นะครับ8ใช่ไหม80 พรรษานะครับ เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่เดี๋ยวมาดูสภาพกันอีกทีนึงนะครับนี่นะครับก็อาจจะมีคราบบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะแสงไฟสะท้อนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือ ใส่ถุงมาเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมสั่งมากี่เหรียญนะครับประมาณ50กว่าเหรียญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับวาระนี้ก็มีสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมได้มาเหรียญละเท่าไหร่นะครับ39 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะขาย60นะครับเหรียญนี้ถ้าใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปขายในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญที่ผมได้มาส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆผมจะไปขายช่องนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดอะไรเหมือนกับท่านที่ต้องการจะดูรายการเหรียญจะส่งเหรียญมาขายนะครับจะได้ไม่สับสนว่า ช่องผมเนี่ยจะซื้อหรือจะขายกันแน่นะครับช่อง SaranromCoinChannel เป็นช่องรับซื้อนะครับ SaranromCoinChannel เดี๋ยวให้ดู เนี่ย SaranromCoinChannel ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับส่วนท่านที่จะซื้อเหรียญจากผมงงไหมครับ ผมจะไปขายเหรียญในช่องนี้นะครับผู้ชายขายเหรียญนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งช่องของผมนะครับกดติดตามได้นะครับไม่ซื้อเหรียญก็ไปเช็คราคาขายของผมได้นะครับเนี่ยท่านที่ต้องการจะรู้ราคานะครับเนี่ยผมมีคลิปเยอะแยะมากมายทำคลิปลงไปนะครับวันนี้ก็ลงขายแพ็คเขียวไปนะครับขายไปแล้ว2แพ็คนะครับนี่นะครับ เนี่ยวันที่8เดือน7นะครับ ก็นี่นะครับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับไปติดตามกันได้นะครับผมจะมีเหรียญลงขายบ่อยๆนะครับนี่นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับที่สั่งซื้อมานะครับประมาณ50กว่าเหรียญนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็วาระนี้ใครขาดอยู่ก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นี่นะครับก็ มันเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าลักษณะการเก็บหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจว่าแต่ผิวมันแปลกๆนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปรีวิวดูนะครับ นี่นะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับยังแววอยู่นะครับแต่อาจจะด้วยการเก็บที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็คือขาย ซื้อมาแล้วก็ต้องขายครับ นี่นะครับ ขายหมดนะครับผมไม่ค่อยได้เก็บเหรียญนะครับ ผมซื้อมาขายอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ80 ปี80 พรรษาเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญล้างมาหรือเปล่านะครับผมดูไม่ค่อยออกนะครับ ก็สภาพนี้นะครับใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีอยู่80เหรียญวาระนี้หมดเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่80มีอยู่น่าจะ59เหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดผมสั่งซื้อมานะครับเพราะว่าเหมามาหมดเลยนะครับราคามันโอเคราคามันไม่สูงเกินไปนะครับเนี่ยเหมือนบางเหรียญน่ะ บางเหรียญที่ผมรับซื้อไม่สูงเพราะอะไรเพราะว่าผมยังหาซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับ เราต้องเลือกซื้อนะครับเพื่อนๆเราต้องเลือกซื้อเลือกขายนะครับก็ใครที่อยากเป็นพ่อค้าก็เข้ามาศึกษาได้ทั้ง2ช่องนะครับไปศึกษาช่องผู้ชายขายเหรียญด้วยนะครับจะได้รู้ราคาที่ผมขายแล้วก็ช่องนี้ก็มาดูเป็นหลักก็ได้รู้ราคาที่ผมซื้อนะครับมาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษานะครับเพราะว่าเหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนี้ยนะครับ เหรียญที่เจอในระบบหมุนเวียนมีโอกาสพบเจอกันจริงๆนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญแบบหายากหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรนะครับผมทำง่ายๆทำช่องรับซื้อเหรียญที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แม้แต่เด็ก แม้แต่เยาวชนแม้แต่นักศึกษาที่อาจจะไม่มีสมบัติเก่าทางบ้านเลยแต่ว่าถ้า ท่านเหล่านั้นมีความรู้นะครับเนี่ย ท่านก็ไปสังเกตดูแค่นั้นเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีสมบัติเก่านะครับสมบัติเรามาสร้างด้วยตัวเองได้แต่ความรู้เนี่ยครับมันจะติดตัวเราไปเรามาศึกษาเอาความรู้นะครับแล้วเราก็ไปหาประสบการณ์พวกเนี้ยเนี่ย อันนี้มันก็พบเจอได้บ่อยนะครับส่งมาขายผมบ่อยเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีก ชุดใหญ่เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูน่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับไอ เหรียญ10ปี41ประมาณ30กว่าเหรียญนะครับแล้วก็มีเด็ดๆด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะของเข้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับการันตีแน่นอนช่องผมซื้อจริงแน่นอนนะครับแล้วก็คลิปที่ผมทำก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับก็เป็นแบบ ทุกคนเข้าถึงนะครับ ทุกคนทุก ชนชั้นทุกระดับ สามารถเข้าถึงนะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้มันหมุนเวียนอยู่ในระบบหมุนเวียน มันจะไม่เข้าถึงได้ยังไงนะครับผมรับซื้อแค่นี้รับซื้อแบบเนี้ยนะครับ รับซื้อง่ายๆนะครับทุกคนสามารถพบเจอได้แล้วผมถ้าทุกคนพบเจอกันเยอะๆผมก็โอกาสซื้อได้เยอะๆผมต้องการซื้อเยอะๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องของผมนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ SaranromCoinChannel นะครับผู้ติดตามไม่เยอะนะครับผู้ติดตามแค่หลักหมื่นเองนะครับก็ แต่ว่าซื้อจริงนะครับลองติดตามแล้วก็ลองดูคลิปที่ผมทำออกมาดูนะครับว่า มันมีความจริงใจมันมีความจริงอยู่ในคลิปที่ผมทำมาไหมนะครับทุกคลิปเลยไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกัน คลิปต่อไปนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็ แค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ